เกิดกับดับนะมันเป็นของคู่กัน เช่นเดียวกับความ เจริญ และความเสื่อม หรือความสำเร็จ และความล้มเหลว มันเป็นสิ่งที่ หนีหรือแยกจากกันไม่ออก มันเหมือนกับเรา ยืนอยู่บนเส้นลวดนะ ไม่นานก็ต้องตกลงมา เจริญแล้วก็เสื่อมนะ สำเร็จแล้วก็ล้มเหลว จากนี้ทำไมบางคนเนี่ยถึง ยืนอยู่บนเส้นลวดได้นานๆ อันนี้ก็เพราะว่า เขาไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆนะเขาเดินด้วย เวลาอยู่บนเส้นลวดเนี่ยถ้าเราจะอยู่บนเส้นลวดได้นานๆก็ต้องเดินนะ ถ้าอยู่เฉยๆก็ตก นะไม่ช้าก็เร็ว เช่นเดียวกันนะคนที่ประสบความเจริญ ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะมันก็เสื่อม ประสบความสำเร็จถ้าอยู่เฉยๆนะไม่นานมันก็ ล้มเหลว หลายคนหลายหน่วยงานที่ มีความเจริญได้ต่อเนื่องก็เพราะว่าเขาไม่ได้ อยู่เฉยๆ ไม่ใช่ว่าพอใจในความสำเร็จแล้ว หรือความเจริญแล้วก็ ไม่ทำอะไรเลย คือ ทำเช่นนั้นมันก็ เสื่อมในที่สุดล้มเหลวในที่สุด มันก็มีการขยื่นขยับมีการปรับเปลี่ยน ให้เกิด ความก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เหมือนกับ คนที่ยืนอยู่บนเส้นลวดแล้ว สุดท้ายก็ต้องเดิน เดินไปเรื่อยๆมันถึงจะอยู่บนเส้นลวดได้นานๆแต่ว่าการที่จะ เลี้ยงตัว ให้อยู่บนเส้นลวดได้ นานๆเดินได้ต่อเนื่องนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้การฝึกฝนมันต้องรู้จัก นะ จังหวะและความพอดีรวมทั้งความสมดุลด้วย คนเราเนี่ยถ้าหากว่า ไม่กินไม่ดื่ม หรือ หยุดหายใจ มันก็ตายเลยนะ หรือ หัวใจหยุดเต้น หัวใจหยุดเต้นก็อยู่ได้ไม่กี่นาที พอสมองขาดออกซิเจน แล้วก็ตาย ก็เรียกว่า ชีวิตนั้นก็ดับไป งั้นที่เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เฉยๆเราไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเรากินเราดื่ม ส่วน หัวใจก็ทำงานเต้นอยู่ตลอดเวลา เราหายใจอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็คือว่าเป็นการสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ชีวิตดำเนินต่อไป เมื่อคนที่อยู่บนเส้นลวดแล้วเขาไม่ได้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเขาก็เดิน เลี้ยงตัวไปเรื่อยๆหยุดเดินเมื่อไหร่ มันก็ตกลงมาจากเส้นลวด หยุดกินหยุดดื่มหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้นก็ตาย ประสบความสำเร็จแล้ว นิ่งไม่ทำอะไร กินบุญเก่า นะ สุดท้ายก็ตกนะ ตกจากเส้นลวดก็คือว่า ประสบความล้มเหลวประสบความเสื่อม ว่าไปชีวิตคนเรานี่มันก็เหมือนกับการ เดินหรือไต่อยู่บนเส้นลวดนะ เราต้อง เดินหรือไต่ไปเรื่อยๆ วันใดที่ ร่างกายเราไปไม่ไหว เหนื่อยล้า หัวใจหยุดเต้น ปอดหยุดทำงานก็ มันก็เมื่อคนที่อยู่บนเส้นลวดแล้วก็หยุด เดิน ในที่สุดก็ต้องตกลงมา พูดถึงการเดินหรือไต่บนเส้นลวดนี่มันก็ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะแล้วให้ แง่คิดได้ดีนะ เมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เริ่มสร้าง ตึกแฝดใหม่ๆนะ ที่กรุงนิวยอร์กเนี่ย ไอ้ตึกแฝดเนี่ย ตอนหลังก็คนก็รู้จักในชื่อของ World Trade Center ซึ่งตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์สิบเอ็ดกันยา นะ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันก็ พังทลายลง แต่ตอนที่ เริ่มสร้างใหม่ๆนี่โอ้เป็น เป็นจุด สนใจของผู้คนมาก และพอสร้างเสร็จเนี่ยโอ้ มันก็กลายเป็น สิ่งดึงดูดใจของผู้คน และมีคนหนึ่งนะที่ หมายมั่นปั้นมือนะ ว่า จะต้องทำอะไรที่พิเศษ ที่ตึกแฝดนี้ให้ได้ คนนี้แกเป็นนักไต่ลวดนะ ที่มีชื่อมากนะของฝรั่งเศสนะชื่อฟิลิปเปตี แกไต่ลวด บนตึกสูงมา มากมายแล้วที่ฝรั่งเศส รวมทั้งที่วิหารนอตรดามนะที่ปารีสด้วย แต่ว่ามันยังไม่ท้าทายเท่ากับตึกแฝดนะเพราะตึกแฝดนี่สูง สี่ร้อยเมตร เกือบครึ่งกิโล แล้วก็สองตึกเนี่ย ยอดตึกมันก็ระดับเดียวกันเลย เรียกว่าเป็น จุดที่เหมาะมากนะสำหรับการ เดินไต่ลวด ระหว่างยอดตึกสองตึก เขาวางแผนมาเป็นปีนะ แล้วพอ ตึกแฝดนี้สร้างเสร็จละแต่ยังไม่ทันเปิดใช้ เขากับทีมงานก็แอบเข้าไปในตึกตอนกลางคืน ขึ้นไปถึงยอด แล้วก็ ทำการขึงลวด โดยใช้ ลูกธนู เอาปลายลวดเนี่ย ปลายหนึ่งเนี่ยผูกไว้กับลูกธนูแล้วก็ยิงไปที่อีก ยอดตึกอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ขึง เลือดขึงลวดให้ตึง ทำกันตอนกลางคืนนะพอรุ่งเช้า เลิกดีนะ ฟิลิปปตีก็เริ่มเลยนะ เดิน จากยอด ตึกหนึ่งไปอีกยอดตึกหนึ่ง บนเส้นลวด ทีแรกก็ไม่มี <coughs> ทีแรกก็ไม่มีคนเห็นนะ แต่พอเดินไปได้สักพักเนี่ยมันมีคนมองไปที่ ตึกแฝดยอดตึกแฝดนี่ก็เห็น คนกำลังเดินฝ่าอากาศระหว่างยอดตึกสองตึก บนเส้นลวด ก็เลยฮือฮากันก็ ต่างคนต่างก็ จ้องมองกันนะว่าใครเนี่ยมัน กล้าบ้าบิ่นจริงๆนะ ตำรวจนี่พอรู้นี่ก็ ต้องขึ้นไปจัดการนะเพราะว่า มันไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นนะตึกแฝดก็ยังไม่เปิดด้วยซ้ำ แต่ฟิลิปเปอร์ตีก็ไม่สนใจนะตำรวจมาอยู่ที่ ยอดตึกฝั่งหนึ่งแล้วเขายังเดิน อย่างสงบ นะมีไม้เนี่ย ที่เอาไว้ใช้เลี้ยงตัวขณะที่เดินบน ลวด ก็เดินกลับไปกลับมานะระหว่างยอดตึกสองยอดเนี่ย ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะแปดครั้งเลยนะ ตำรวจก็พยายามคว้าตัวเขาตอนที่เขาเดินมาเกือบจะถึง ยอดตึกตึกหนึ่ง แต่ว่าตำรวจคว้าตัวไม่ทันเพราะว่าพอฟิลิปเนี่ย ถึงยอดตึกถึงปลายถึงยอดตึกเขาก็กระโดด แล้วก็ พลิกแล้วก็หันหลัง นะ เพื่อที่จะเดิน นะไปในทาง ทิศตรงข้ามกลับไปกลับมาเนี่ยแปดครั้งจนกระทั่งเขา พอใจแล้ว สี่สิบห้านาทีนะที่อยู่บนเส้นลวด แล้วเขาก็ลงมามอบตัวให้ตำรวจ ก็กลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะ กลายเป็นข่าวใหญ่เพราะคนไม่เคยเห็นนะโอ้ ทำไมกล้า บ้าบิ่นอย่างนี้ แล้วก็ทำสำเร็จได้ด้วย ฟิลิปปตีก็บอกเขาไม่ได้อยากดังนะเพียงแต่เขารู้สึกว่า อยากจะ ทดสอบความสามารถเพราะเห็นว่ามันท้าทายดี นะ ก็มีคนถามว่าเนี่ยเขาทำได้ยังไงนะ เขาบอกตอนที่เขาเดินนี่เขาไม่ได้นึกถึง ความตายหรือโอกาสที่จะพลัดตกลงมาจาก เส้นลวดเลยนะ ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงความตายแล้วในใจเขาเนี่ยมันมีแต่ตัวเขากับ เส้นลวดเท่านั้นแหละ เรียกว่าสมาธิแน่วแน่มาก แล้วเขาบอกตอนที่เขาเดินเนี่ยแม้ว่าจุดหมายเนี่ยอยู่ที่ ยอดตึกอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ตอนที่เขาเดินเนี่ยเขาไม่สนใจเลยนะไอ้ยอดตึกเนี่ย เขาสนใจเพียงแค่ ก้าวเท้าข้างหนึ่ง ให้มา ให้มาอยู่หน้าเท้าอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ก้าวเท้าอีกข้างหนึ่งให้ไปอยู่หน้า เท้าอีกข้างหนึ่ง คิดแค่ก้าวต่อก้าวเท่านั้นแหละ นะ เรียกว่า เขาบอกในตอนนั้นชีวิตของเขาเนี่ยมันมีแค่นี้แหละ เก้าต่อเก้า ถ้าพูดแบบภาษาสมัยใหม่คือว่าชีวิตของเขามันมีแค่ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เท่านั้นแหละ ก็น่าสนใจนะ ถึงแม้ว่า เป้าหมายเนี่ยจะอยู่ที่ตึก ยอดตึกอีกฝั่งหนึ่ง แต่เวลาก้าวเดินนี่ ไม่สนใจ ยอดตึกหรือเป้าหมายเลยสนใจแต่แค่ เดินไปทีละก้าวทีละก้าว อันนี้ไม่ต่างจากนะการปฏิบัติธรรมเลยนะ เวลาปฏิบัติธรรมนี่เราก็อยู่กับปัจจุบันขณะ เราก็เดินไปทีละก้าวทีละก้าว เรื่องนี้ก็เป็นวิธีเป็นเคล็ดลับ ของนักปีนเขานะหลายคนนะที่เขาบอกว่าเวลาเขาจะพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเช่นเอเวอเรสต์เนี่ย เขาวางหรือลืมยอดเขาที่ต้องการพิชิตเลย สนใจแต่ พื้นดินใต้ฝ่าเท้าแล้วก็เดินไปทีละก้าวทีละก้าว จะเรียกว่าจุดหมายที่ปลายเท้าก็ได้ อันนี้ก็เป็น เป็นหลักหรือ เป็นคำขวัญนะของธรรมยาตรานะ จุดหมายที่ปลายเท้า จุดหมายจะอยู่ไกลแค่ไหนสิ่งสำคัญคือปลายเท้าต้องขยื่นขยับ คนเราเวลาทำงานอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราเอาใจมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันจะเครียดน้อยนะ และจะมีโอกาสสำเร็จได้ง่าย เคล็ดลับของฟิลิปเปอร์ตีเนี่ยมันก็จะว่าไปก็เป็นเคล็ดลับ ของการทำงานและการดำเนินชีวิตเหมือนกัน ก็คือว่าแม้เราจะมีจุดหมาย ยาวไกลสูงส่งแค่ไหนเนี่ยแต่เวลาเราลงมือเนี่ย เราก็สนใจอยู่กับปัจจุบันขณะ เวลาเดินจงกรมนะ แม้จุดหมายของเราคือความรู้สึกตัวความสงบ หรือความพ้นทุกข์ แต่นั่นเป็นอนาคต สิ่งที่เราควรทำคือว่าอยู่กับปัจจุบัน รับรู้แต่ละก้าวที่เดิน หรือว่าแต่ละขณะที่ขยื่นขยับมือ ก็แค่รู้เท่านั้น นะ แต่ว่า คนหลายคนนี่ ทำใจอย่างนั้นได้ยากนะ เพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยใจมันก็จะนึกถึงเป้าหมาย อย่างน้อยๆก็อยากให้เสร็จไวๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำไปสักพักก็จะ เกิดความหงุดหงิดแล้วว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ขนาดเดินทางไปเที่ยวเนี่ย จุดหมายเนี่ย มันเป็นที่ที่เราจะได้ไปพักผ่อน แต่บางคนก็ เครียดตั้งแต่เดินทางแล้ว ทั้งที่เดินทางไปพักผ่อน เพราะว่าในใจมันคิดถึงแต่เป้าหมาย พอคิดถึงเป้าหมายที่จะไปให้ถึง ก็จะหงุดหงิดที่มันไปช้าเหลือเกิน เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะถึง ยิ่งทำให้รู้สึกว่าถึงช้า แต่พอใจเราอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในในปัจจุบันขณะ เช่นถ้าเดินทางก็ชื่นชม ทัศนียภาพสองข้างทาง มันก็เพลินนะ แล้วจะรู้สึกว่าถึงเป้าหมายได้เร็ว เวลาเราทำงานก็เหมือนกัน ทำงานเนี่ยแม้ว่า ความสำเร็จ จะต้องใช้เวลา และแม้จะเป็นงานที่ยาก แต่ถ้าเราใส่ใจอยู่กับ ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ไม่ใช่วันนี้ แต่รวมไปถึง ชั่วโมงนี้ นาทีนี้ วินาทีนี้ ลืมเป้าหมาย ลืมผลลัพธ์ ไม่เอามาใส่ใจ แต่ว่าทำสิ่งที่กำลังทำในขณะนี้ให้ดีที่สุด มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถจะ ทำงานให้สำเร็จได้ โดยที่ใจไม่ทุกข์ แต่ขณะแต่ถ้าหากว่าวางใจไม่เป็นไปคิดถึงเป้าหมายเสียก่อน บางคนก็ท้อนะ ท้อ ท้อยังไม่ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มทำ หรือว่าเริ่มลงมือเลยด้วยซ้ำ อันนี้เรียกว่าเพราะใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ในการที่เราฝึกใจอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ย จริงๆก็เริ่มจาก การ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสติรู้สึกตัวในแต่ละขณะ ตื่นขึ้นมา เก็บที่นอนก็ใจก็อยู่กับการเก็บที่นอน ยังไม่ต้องคิดถึงอะไร ไม่ใช่ไปห่วง นะ ว่าใครส่งข้อความมาที่โทรศัพท์มือถือไหม หรือบางทีตื่นขึ้นมาก็คิดแล้วว่าวันนี้จะโพสอะไร เดี๋ยวนี้หลายคนเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าการโพสทุกวันนี้มันกลายเป็นภาระไปเสียแล้ว แต่ก่อนก็สนุกดีนะ แต่พอมี คนติดตามเยอะ เรตติ้งสูงนะ ตื่นขึ้นมาคิดแล้วว่าฉันนี้ฉันจะโพสโพสอะไร เพราะว่าไม่รู้จะโพสอะไรแล้วเนี่ย นะ ทั้งที่ตอนนั้นกำลังอาบน้ำกำลังถูฟันแต่ใจนี่ไปคิดถึงเรื่องงานเรื่องการ คนที่เป็นแม่ก็คิดว่าจะทำอะไรให้ลูกกินขณะที่ถูฟัน ที่จริงเนี่ยเอาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่กำลังทำนั่นแหละ มันจะเป็นการเตรียมจิตที่ดีนะถึงเวลาเราทำงานที่ยาก หรือลำบาก หรือแม้แต่เสี่ยงอันตราย ใจเราก็อยู่กับปัจจุบันได้ อย่างฟิลิปปตีเนี่ยนะทั้งที่แก ทำสิ่งที่เสี่ยงมากนะเพราะว่าพลาดนี่ก็คือตกลงมา ตายอย่างเดียวเลย แต่ใจแกนิ่งมากนะเพราะว่าฝึกมา ไม่ใช่แค่ฝึกให้มีสมาธิ จิตเป็นหนึ่งเดียวกับเส้นลวด แต่ว่ายังมีสติ นะ ใส่ใจอยู่กับแต่ละก้าวแต่ละก้าว นะ จุดหมายนี่เอาไว้ที่หลัง ของแบบนี้มันต้องฝึกมา สม่ำเสมอจนกระทั่งมันกลายเป็นนิสัยของจิต ก็เคยมีตอนหลังเนี่ย ผ่านไปสามสิบกว่าปีนี่ก็มีคนถามเขานะ ว่า เขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งที่ เดิน นะฝ่าอากาศ ระหว่างยอดตึกแฝดสองตึกซึ่งตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ไม่มีใครสามารถทำได้แล้วเพราะตึกแฝดมันละมันพังทลายหมด ถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงนะ กับ เหตุการณ์วันนั้น เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกว่า ความสำเร็จครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาเลย เขาบอกช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผมเนี่ยคือวันนี้ แล้วผมไม่รู้สึกอาลัยอาวรณ์กับช่วงเวลานั้นเลย โอ้เขาพูดได้น่าทึ่งมากนะ เพราะคนเราเนี่ยพอ ประสบความสำเร็จ เด่นดังขึ้นมา แม้เวลาผ่านไปมันก็ยังอาลัยนะอาลัยใน ในความเด่นความดัง ในความสำเร็จ แต่เขาไม่ไปเสียเวลาให้ไป อาลัยอาวรณ์กับเหตุการณ์ในอดีตเลย เขาสนใจกับปัจจุบันคือวันนี้ แล้วเขาพบว่าเนี่ยช่วงช่วงที่ดีสุดช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาคือวันนี้ วันนี้คือวันที่ดีกว่าวันอื่น ก็เป็นการวางใจที่ดีมากนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ นักกายกรรมไต่ลวดนะแต่ว่าเขา มีคติชีวิตที่ เหมือนกับคนปฏิบัติธรรมเลย เขาจะเป็นคนที่มีความสุขได้ง่าย เรื่องราวเขาในตอนหลังก็มีคนทำเป็นหนังนะ แล้วก็ ก็ได้รับความสนใจพอสมควร ที่จริงเนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ยอย่างที่บอกนะมันไม่ต่างจากการ ไต่เส้นลวดนะการเดินบนเส้นลวด ถ้าในแง่ที่ว่าเราต้องเดินตลอดเวลา ถ้าเราไม่เดิน เราก็ตกจากเส้นลวด แต่ขณะเดียวกันเนี่ย การเดินบนลวดหรือไต่ลวดแบบเขาเนี่ยมันก็ เป็นการกระทำที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงนะเพราะว่าลวดที่ขึงเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่เรียดินนะ มันอยู่สูง สี่ร้อยเมตร ที่จริงอย่าว่าแต่สี่ร้อยเมตรเลยนะแค่ยี่สิบเมตรนี่ก็ถือว่าเสี่ยงแล้ว มองในแง่นี้ชีวิตคนเรามันก็ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะไม่ต่างจากคนที่เดินไต่ลวดเพราะว่า เรามีโอกาสที่จะ เจ็บ เรามีเวลามีโอกาสที่จะเกิด อุบัติเหตุหรือว่า ล้มตายได้ง่ายมากถ้าเราเผลอ เอาแค่ว่าเดินลงบันได นะ ถ้าเดินไม่มีสติก็อาจจะพลัดตกลงมาหัวแตก กะโหลกร้าว เดินเข้าห้องน้ำ เลินเล่อใจลอย เอาแต่ดูโทรศัพท์ แม้ไม่ต้องรอให้เป็นคนแก่ก็อาจจะเดิน ลื่นนะหัวฟาดพื้น กะโหลกร้าวสมองบวม แล้วก็ตาย หรือกินข้าวเนี่ยกินข้าวไปคุยไป นะข้าวติดคอ นะ โดยเฉพาะขนมเหนียวเหนียวติดคอ บางทีไม่ได้คุยกับใครนะเคี้ยวเคี้ยวขนมอยู่ นะกินน้ำตาม ปรากฏว่า น้ำนี่มันไม่ได้เข้ากระเพาะนี่มันเข้าหลอดลม นะปอดติดเชื้อตาย นะ ไม่ยังไม่ใช่ว่า อาหารติดคออย่างเดียว ชาร์จไฟชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ไม่ระวังมือเปียก นะ มันก็อาจจะไฟช็อตตายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยมันต้องเป็นชีวิตที่เลี้ยงด้วยสติอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเราไม่มีสติ ไม่จดจ่อใส่ใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ก็อาจจะตายได้เหมือนกับคนที่ เดินไต่บนเส้นลวดแล้วก็ ไม่ได้สนใจ ปัจจุบันขณะแต่ละก้าวแต่ละก้าวที่เดินแต่ไปสนใจ จุดหมาย ที่ต้องการไปให้ถึงหรือว่าใจลอย ก็อาจจะพลัดตกลงมานะจากลวด นะ กระแทกพื้นตายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราตระหนักว่าชีวิตของเราเนี่ยมัน จะว่าไปนี่มันก็ เสี่ยงไม่ต่างจากคนที่ เดินไต่ลวดบนตึกสูงๆจึงต้องมีความระมัดระวังนะมีสติอยู่เสมอ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามแม้จะเป็นสิ่งที่ ทำมาเป็นพันๆหมื่นๆครั้งแล้ว อย่างการเคี้ยวข้าวนี่เราเคี้ยวข้าวไม่รู้เป็น เป็นแสนหรือเป็นล้านครั้ง แต่ถ้าวันใดที่เราไม่ระวัง ไม่มีสติ นะสนทนาเฮฮากันหรือว่าไถโทรศัพท์มือถือ อาหารติดคอเมื่อไหร่ก็อาจจะ ตายได้ หรือว่าหมากฝรั่งติดคอ นะ ก็แค่ สี่ห้า นาทีเท่านั้นก็กลายเป็นผักแล้ว ยังไม่นับประเภทว่า หัวใจหยุดเต้นนะเพราะว่า หลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันมันตีบมันตันหรือ หลอดเลือดหัวหลอดเลือดสมองมันแตก แบบนี้ก็ ก็ตายได้เร็วเหมือนกัน เมื่อคือคนเรานี่มีโอกาสตายได้ตลอดเวลา เมื่อคนที่ เดินบนลวดแล้วก็ อยู่ๆก็ตกลงมา เพราะว่า ไม่สามารถจะเลี้ยงตัวได้ต่อเนื่อง ถ้าเราคิดแบบนี้เข้าเนี่ย มันก็ทำให้เราเกิด ใส่ใจกับการมีสติ ในการดำเนินชีวิต และยิ่งถ้าเวลาเราทำงานนะเออเราก็ทำงานโดย ใส่ใจอยู่กับปัจจุบัน มันก็ทำให้เราสามารถจะทำได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ท้อไม่ทิ้งกลางคัน ไม่เครียดไม่วิตก เรียกว่า งานก็ได้ผลนะ คนก็เป็นสุข งั้นถ้าเรา ระลึกแบบนี้อยู่เสมอเนี่ย นะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ นึกถึงพุทธพจน์อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ย บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่เรื่องที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อันนี้พระเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบัน นะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดถึงอดีตเลย เพียงแต่ว่าอย่าจมอยู่กับอดีต จนขาดสติหรืออย่าไปพะวงกับอนาคตจน กลุ้มอกกลุ้มใจ แม้ว่าไม่ใช่เฉพาะอดีตที่เจ็บปวดอย่างเดียวนะแม้กระทั่งอดีตที่เคยรุ่งโรจน์เนี่ย นะ ก็อย่าให้ อดีตเนี่ยมันดึงเราออกจากปัจจุบัน แล้วก็อย่าทิ้งปัจจุบันนะจนไปอยู่กับอนาคต นะถ้าเราทำงี้เมื่อไหร่เนี่ยนะ มันก็เสี่ยงนะอาจจะเหมือนคนที่เดินไต่ลวดแล้วก็อยู่ดีๆก็ตกลงมา เพราะว่า ไม่มีสติอยู่กับการเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวก็ได้